5 นาทีปีศาจแดงสนับสนุนโดย แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ New SuzukiSwift POWER YOU UP! FIFA Online 4 Anniversary เทศกาลความสุข สนุกทุกสนาม แจกหนักจัดเต็มกันได้ที่ FIFA Online 4 เกมฟุตบอลออนไลน์ฟรีบน PC และมือถือได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เรือแฟนจัดหนักจัดเต็มทัวร์แดงเดือด ลุ้นเชียร์ปีศาจแดงติดขอบสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดตุลาคมนี้สนใจ แอดไลน์เลยครับ @realfan789 สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ 5 นาทีปีศาจแดงติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใครที่อยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะกับเพื่อนๆคอเดียวกันเรื่องปีศาจแดงนะครับ ผมฝากลิงก์ไปที่ Tier 1 Club Open Chat ด้านล่าง อย่าลืมกดไปเข้ากลุ่มกันนะครับ ยูโร 2020 โบกมือลาแฟนๆ ไปเรียบร้อยนะครับ อย่างน้อยแฮร์รี่แม็กไกวร์กัปตันทีมของเราก็ติดทีมยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคู่กับเลโอนาร์โด โบนุชีจากทีมชาติอิตาลีครับ เท่ใช่ย่อยทีเดียวนะครับสถิติของกัปตันบ่งบอกว่าเขาดีพอที่จะติดทีมยอดเยี่ยมของรายการนี้นะครับด้วยการลงสนามไป 510 นาที เอาชนะการดวลคู่ต่อสู้ 34 ครั้ง พาบอลขึ้นหน้า 27 ครั้ง จ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย 42 ครั้ง ดวลลูกกลางอากาศชนะถึง 21 ครั้ง ตัดบอล 9 ครั้ง และวางเปลี่ยนแกน 12 ครั้ง ทำไปถึง 3 คลีนชีตครับ ที่ตัวเลขเนี่ยต้องเยอะขนาดนี้ก็เพื่อจะยืนยันแล้วก็ชื่นชมกัปตันนะครับว่าอย่างน้อยเขาคือกำลังสำคัญมากกับการพาทีมชาติอังกฤษทะลุเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศได้ครับ ยอดเยี่ยมมากครับกัปตันแฮร์รี่แม็กไกวร์ ซึ่งต่อจากยูโรนะครับแน่นอนว่าจะเป็นช่วงปรีซีซั่นครับยูไนเต็ดจะเริ่มด้วยการบุกเยือนเดอร์บี้เคาน์ตี้ในวันอาทิตย์ที่ 18 กรกฎาคม ต่อด้วย Queen's Park Rangers Brentford Preston North End และ Everton ของราฟาเอลเบนิเตสนะครับซึ่งโอเลกุนนาร์โซชาให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์สโมสรนะครับว่าการได้เจอกับผู้จัดการทีมอย่างเวนรูนี่ตำนานดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของยูไนเต็ดที่คุมดาร์บี้เคาน์ตี้อยู่หรือแม้แต่ราฟาเอลเบนิเตสกุนซือใหม่ของเอเวอร์ตันหรือการดวลกับเบรนท์ฟอร์ดที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกนะครับก็ถือเป็นความท้าทายครับโดยเฉพาะการดวลกับราฟาที่โอเล่ยอมรับนะครับว่านี่คือกุนซือเจ้าแท็กติกคนหนึ่งของวงการฟุตบอลยุโรปเลยทีเดียวนะฮะผมคิดว่ายูไนเต็ดเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์มากกับการอุ่นเครื่องกับหลายทีมโดยเฉพาะการดวลกับเบรนท์ฟอร์ดกับเอเวอร์ตันที่จะนำไปสู่การจับทางแล้วก็ดูเรื่องของสไตล์การเล่นของทั้งสองทีมนะครับก่อนจะดวลกันจริงในเกมพรีเมียร์ลีกที่จะมาถึงในช่วงเดือนหน้าครับซึ่งนักเตะยูไนเต็ดที่อยู่ในแคมป์ตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นดาวรุ่งนะครับหรือว่านักเตะที่ไม่ได้ติดทีมชาติหรือว่าอำลาทีมชาติไปแล้วอย่างเช่นเนมันยามาติชหรือว่าควนมาต้าครับขณะเดียวกันนักเตะที่ไปเล่นยูโร 2020 ก็จะได้เวลาในการพักร้อนเพิ่มเติมแต่สำหรับมาคัสแรชฟอร์ดนั่นหมายถึงการพักยาวไปเลยนะครับตามรายงานล่าสุดจากไซมอนสโตนและเจมส์ดักเกอร์2ผู้สื่อข่าว Tier 1ครับซึ่งระบุว่าแรชชี่จะต้องพักอย่างน้อยจนถึงเดือนตุลาคมนะครับเนื่องจากเขาต้องไปผ่าตัดหัวไหล่ที่เป็นปัญหากวนใจสำหรับเขามานานมากแล้วล่ะครับเช่นเดียวกันกับปัญหาข้อเท้าที่สะสมมาจากการลงเล่นต่อเนื่องในฤดูกาลที่แล้ว อาการบาดเจ็บของแรชชี่ที่หัวไหล่เนี่ยไม่ได้รุนแรงอะไรมากนะครับมีฉีกเล็กน้อยเองเป็นอาการบาดเจ็บที่เขาพอจะควบคุมได้ครับแต่แรชชี่ก็มองว่าเขาคงจะเคลื่อนไหวได้ไม่คล่องตัวเต็มที่นะฮะถ้าเขาไม่ผ่าตัดซึ่งเมื่อดูจากช่วงเวลาในการพักฟื้นแล้วนะครับกว่าจะกลับมาได้ก็จะเป็นช่วงเดือนตุลาคมรวมๆแล้วเขาจะหายไปจากทีมราวๆ12 สัปดาห์หรือว่า3 เดือนเต็มครับยังไงก็ขอให้ราชีผ่าตัดลุล่วงแล้วก็หายไวๆนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับในเมื่อเราอาจจะมีตัวแทนราชีเพิ่มมาอีกหนึ่งคนแล้วซึ่งใกล้เต็มทีนะครับที่จะเปิดตัวหรือบางทีเนี่ยขณะที่ท่านกำลังชมคลิปนี้ย้อนหลังสักวัน2วันเขาอาจจะเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการไปแล้วก็ได้ใช่ครับโจนาธาน ซานโชตรวจร่างกายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสร็จไปตั้งแต่วันอังคารที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมาจากรายงานของรูนัสริกเทนสื่อ tier หนึ่งฟากเยอรมันนะครับรวมถึงการจัดการเรื่องของขั้นตอนสุดท้ายของเรื่องเอกสารและก็น่าจะดำเนินการถ่ายทำวิดีโอเปิดตัวพร้อมกับสัมภาษณ์ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับก่อนจะไปพักผ่อนตามโควต้าของนักเตะที่ไปลุยยูโรซึ่งในเคสของซานโชก็คือไปถึงรอบชิงชนะเลิศก็จะต้องพักนานหน่อยนะฮะแต่ทั้งนี้เรื่องของการปล่อยวิดีโอปล่อยข่าวการคว้าตัวอย่างเป็นทางการปล่อยบทสัมภาษณ์เนี่ยก็น่าจะเกิดขึ้นภายในวันที่ 15 กรกฎาคมแล้วครับ PR ของสโมสรก็เดายากแล้วครับว่าจะมีการประกาศกันเมื่อไหร่ผมเชื่อว่าแฟนบอลน่าจะตื่นเต้นเอามากๆสำหรับการเปิดตัวซานโชเพราะว่าพวกเขาวางแผนกันเป็นปีๆนะครับทีมงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ต้องมานั่ง brainstorm กันว่าจะทำให้การเปิดตัวมาอลังการงานสร้างแค่ไหนเพราะว่ามันหมายถึงการตลาดและก็มูลค่าของตัวซานโชที่ยูไนเต็ดจะได้จากการขายเสื้อมากมายครับยังไงก็รอติดตามกันนะครับส่วนช่วงที่แรชฟอร์ดไปผ่าตัดเนี่ยซานโชก็สามารถจะลงเล่นในตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายแทนได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเจดอนเนี่ยเล่นในตำแหน่งนี้อย่างชำนาญตั้งแต่อยู่ที่ดอร์ทมุนด์แล้วล่ะครับปิดท้ายที่ข่าวซื้อขายนักเตะประจำวันนะครับเริ่มที่อเล็กซ์ เตเลสครับได้รับความสนใจจากโรม่าจากการรายงานของฟาบริโซ โรมาโน่นักข่าว tier หนึ่งที่รายงานว่าโจเซ่ มูรินโญ่ต้องการดึงเตเลสไปใช้งานขัดตาทัพด้วยรูปแบบของการยืมตัวครับในช่วงที่เลโอนาร์โด สปินาโซล่าบาดเจ็บยาวที่เอ็นร้อยหวายในเกมกับเบลเยียมในศึกยูโร 2020 รอบ 8 ทีมสุดท้ายครับแต่การย้ายทีมของเตเลสอาจจะไม่ง่ายนะครับเพราะยูไนเต็ดเองเนี่ยไม่สนใจการปล่อยเตเลสในรูปแบบของการยืมตัวแต่ก็เชื่อว่าโรม่าจะจีบต่อครับยังไงคงจะต้องรอบทสรุปนะครับเพราะว่ายูไนเต็ดเองก็ไม่อยากจะเสียแบ็กซ้ายที่เป็นตัว standby ของลุคชอออกไปจากทีมในช่วงนี้เหมือนกันครับและลากันวันนี้ด้วยเรื่องของราฟาเอล วารานครับมีรายงานจากคาเดนาเซอร์สื่อ tier 2 ฟากสเปนยืนยันนะครับว่าเรอัลมาดริดได้มีการพูดคุยกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยพวกเขาเนี่ยไม่ต้องการจะปล่อยนักเตะไปแบบฟรีๆนะฮะฉะนั้นถ้าจะไปเนี่ยขายให้ได้เงินดีกว่าเสียแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์หน้านะครับแต่ว่าจุดสำคัญมากที่โรมาโน่รายงานก็คือว่าไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยวารานไม่ได้ใช้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเครื่องต่อรองเพื่อเรียกสัญญาฉบับใหม่ที่สูงขึ้นจากเรอัลมาดริดซึ่งเรื่องนี้เป็นสิ่งที่แฟนๆหลายคนกลัวมากว่าเฮ้ยจะเป็นอุบายในการต่อสัญญาหรือเปล่า โรมาโน่ยืนยันเองนะครับว่าไม่ใช่แบบนั้นแน่นอนนะครับ วารานต้องการความท้าทายใหม่จริงๆ ช่วงเวลานี้ดีลก็จะคืบหน้าไปพอสมควรแล้วล่ะครับ แม้ว่าจะต้องรอตัววารานตัดสินใจด้วยก็ตาม แต่ว่ายูไนเต็ดเองเนี่ยก็กำลังจะไปพูดคุยกับเรอัลมาดริดเบื้องต้นนะครับ และโรมาโน่ก็บอกว่าเมื่อได้ตัวเลขที่ลงตัวและวารานตัดสินใจชัดเจนได้แล้วว่าจะย้ายทีมเนี่ยยูไนเต็ดก็จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปที่เรอัลมาดริดเพื่อปิดดีลครับแต่ก็ทวนอีกครั้งนะครับที่แฟนๆอุ่นใจได้จากการรายงานของโรมาโน่คือมุกเอาชื่อยูไนเต็ดไปอ้างเพื่อขอสัญญาฉบับใหม่ที่เรอัลมาดริดเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงนะครับฉะนั้นเรารอแค่วารานตัดสินใจอนาคตชัดเจนและรอการตบตัวเลขให้เข้าที่เล็กน้อยโอกาสที่กองทัพปีศาจแดงจะได้ราฟาเอลวารานมาเสริมทีมมีสูงมากๆเลยครับอย่าลืมนะครับว่าใครอยากจะคุยกันเต็มอิ่มเรื่องปีศาจแดงและรู้จักเพื่อนใหม่ผมฝากลิงก์ไปที่ Tier 1 Club Open Chat ด้านล่างนะครับกดไป add เข้ากลุ่มกันได้เลยครับสามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life FIFA Online 4 และ Real Fan Travel and Sports